ถ้าตีเลยไม่ล้มเอาไปเลยพันหนึ่งอ่าไอ้ไอ้มาทดสอบให้เขาดูก่อน
หนึ่งสอง
เฮ้ย
เอาก็ไม่ยากนี่
มั่นใจไหมครับ
ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอะค่ะ
ลองดู เอ้ยเอ้ยแต่ว่าถ้าทำตกนี่คืออดเลยนะครับไม่ได้เลยนะ
อ่าดีๆอ่ะ
อ่าจริงๆ
แค่เล็บก็รู้แล้วว่าไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยไม่เป็นไรครับคนต่อไปเผื่อเพื่อนได้พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้าโอ้ยออกนะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมั่นใจเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
ให้หนึ่งค่ะทำไม่ได้แน่
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้ เฮ้ยสู้คุณไอ้เฮ้ยท่านี้มาเฮ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ เฮ้ยโอ้ยหน่อยไหม
น้อยมากคุณพี่
ถามก่อนครับว่าถ้าได้พันหนึ่งจะแบ่งเพื่อนไหม
ไม่แบ่ง
อุ้ย เฮ้ย เอาแล้ว เฮ้ย ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมิวค่ะ
คุณมิวจะตอบไหมครับถ้าตอบได้อีกพันหนึ่ง
ไม่ต่อค่ะไม่เอา
เอาเอาเพื่อนเคลียร์นะเอา
โอเค
แต่ถ้าล้มไม่ได้นะ
โอเค
โอเคครับผม เอ้ย อ่ะนี่ครับเอาไปเลยครับ ครับผม
เดี๋ยวพี่บูมลองเล่นบ้างแต่ถ้าพี่บูมล้มปุ๊บพี่โดนเขาลุม
กระทืบเหรอ
พี่บูมสู้สู้
เอ้ยผมให้มาเลย เอาเอาไหน
ยี่ห้านี้เติมของที่ lovepotion
เอ๊ะ